สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผมที่ร้าน nine air Audio ซอยอ่อนนุชเก้าสิบ แขวงประเวศเขตประเวศกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการรีวิวนะครับเป็น มิกเซอร์ของ Microtech นะครับซึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะนำมารีวิวก็จะเป็นรุ่น Microtech เอ็ม ที หก เอส นะครับ หก เอส S สิงคโปร์นะฮะ กล่องก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับเป็นกล่องขาวๆนะครับ ตรงปุ่มสไลด์นะครับจะเป็นแบบลูกบิดนะครับในส่วนของ master นะครับจะเป็นแบบสไลด์นะครับมีแค่ช่องเดียวนะครับที่เป็น master ที่เป็นสไลด์นะครับ แบบสไลด์นะครับแบบกั้นสไลด์นะครับ ในส่วนของ Microtech นะครับที่ออก อ่า product มาใหม่นะครับมิกเซอร์ก็จะมีรุ่น เอ็ม ที สี่ เอส นะครับสีขาวด้านบนนะครับเห็นหรือเปล่าเฮ้ย อ่าน่าจะเห็นนะครับแล้วก็เป็น เอ็ม ที แปด เอส นะครับก็จะเป็นรุ่นที่เป็นสไลด์ทั้งหมดนะครับเป็น fader แบบสไลด์นะครับ ในส่วนของ เอ็ม ที หก เอส นะครับก็จะเป็นรุ่นกลางนะครับรุ่นกลางนะครับหก Channel นะครับหก Channel นะครับก็จะมี ในส่วนของ ฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันเดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆให้ฟังนะครับก็จะมีรองรับบลูทูธนะครับแล้วก็ USB ตรงนี้เขาเขียนมาบอกว่าเป็น USB interface นะครับแล้วก็ Stereo RCA input นะครับ อ่าเอฟเฟกมี สิบหก โปรแกรมนะครับ สิบหก โปรแกรมนะครับ อี คิว สาม band อี คิว อยู่ตรงไหนเอ่ยสาม band อ๋อ ภาค อี คิว Input นะมีสาม band นะครับ อ่า Low Mid High นะครับ ส่วนข้างนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะในส่วนสเปคของด้านหลังก็ ความดังสูงสุดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสอง ดี บี นะครับ อ่าโอเคนะครับในส่วนของหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงก็จะเป็นไฟแบบอะแดปเตอร์นะครับไฟแบบอะแดปเตอร์นะครับ อ่าผมเสียบไปแล้วนะครับเป็นเป็นเป็นอะแดปเตอร์นะครับเป็นอะแดปเตอร์ไม่ใช่ปลั๊กแบบ เอ ซี นะครับ ในส่วนคลิปนี้นะครับผมก็จะทำการบันทึกเสียงนะครับของเจ้าอ่า เอ็ม ที หก เอส นะครับต่อตรงเข้าไปใน อ่ามิกเซอร์ XL สิบสอง นะครับแล้วก็ทำการบันทึกเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาเสียงมา sync ใส่วิดีโอนะครับให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเลยนะครับว่าเสียงที่ผ่านจากไมค์นะครับเข้ามิกเซอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็ บันทึกด้วย Mix XL นะครับเดี๋ยวผมจะให้มาดูใกล้ๆนะครับในส่วนของหน้าตาเจ้ามิกเซอร์นะครับ เอ็ม ที หก เอส นะครับหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับมีปุ่มอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูมุมกล้องระยะใกล้กันเลยนะครับครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ที่หน้ามิกเซอร์แล้วนะครับมาดูในส่วนของปุ่มต่างๆนะครับอธิบายคร่าวๆนะครับในส่วนของทางด้าน jack input นะครับก็จะมี combo jack นะครับที่เป็นช่อง input สี่ ช่องนะครับสี่ช่อง ในส่วนช่อง ห้าหก นะครับก็จะเป็นแจ็คที่เป็น อาร์ ซี เอ นะครับตรงนี้ก็สามารถเสียบมาจากโทรศัพท์ หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับสองช่องนี้นะครับ ถัดมาทางด้านล่างนะครับ ทางด้านล่างของ Combo Jack นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีปุ่ม patch นะครับ ปุ่ม patch ก็คือเอาไว้ลดสัญญาณนะครับ ในกรณีที่เราใช้สัญญาณที่เป็น line level นะครับ สัญญาณจะมาแรงนะครับ เราก็กด patch สัญญาณลงได้นะครับ ลดสัญญาณลงนะครับ ไม่ให้สัญญาณมัน peak นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสวิตช์ high pass filter นะครับ เอช พี เอฟ นะครับ ก็จะเป็น High Pass Filter นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม low cut นะครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเขาจะเรียกว่าปุ่ม low cut นะครับ ตรงนี้นะครับ low cut เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ low หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าเสียง low ก็จะหายไปนะครับ เสียง low ก็จะหายไปอ่ะเดี๋ยวผมขอปล่อยคืนก็แล้วกันนะครับ ปล่อยคืนนะครับ ถัดมานะครับ สีแดงนะครับ สีแดงนะครับ ในส่วนของอ่า Microtech นะเขาจะใช้คำว่า gain นะครับ gain ตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้ gain อยู่ที่ประมาณเที่ยงนะครับ ตอนนี้ใช้ประมาณเที่ยงนะครับ ดี บี ที่ได้นะครับก็อยู่ประมาณลบสองถึงลบศูนย์นะครับ ในกรณีถ้าตะโกนจริงๆนะครับ จะได้เป็นลบศูนย์ ดี บี นะครับ ดูไฟไฟ วี ยู meter ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นภาค อี คิว นะครับสาม band นะครับก็จะเป็น High Mid Low อีกเช่นเคยนะครับ เป็นจำแนกสีออกเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปุ่ม Aux Send นะครับ ในกรณีที่เราจะส่ง aux ไปเป็นมอนิเตอร์นะครับรูจะไปออกตรงนี้นะครับ ตรงนี้สัญญาณจะไปออกตรงนี้นะครับ aux send ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็จะเป็นปุ่มอ่า volume ของเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกเราจะให้เราจะส่งเอฟเฟกของเสียงไมค์ไปนะครับ ตรงนี้ให้ให้จำไว้นะครับ เป็นสีเหลืองก็จะมีสีเหลืองตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เป็นเอฟเฟกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะประมาณนี้นะครับเอฟเฟกเรียงกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่ ถ้าสีส้มถ้าปล่อย aux ก็คือตรงนี้นะครับ หมุน volume ขึ้นตรงนี้นะครับ สัญญาณจะออกตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นปุ่มสีน้ำเงินนะครับสวิตช์ volume สีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม pan นะครับ pan ซ้ายขวานะครับเดี๋ยวผมจะ pan ให้ดูนะครับ อันนี้เราจะ pan มาทางด้านซ้ายนะครับลำโพงก็จะออกไปทางด้านซ้ายนะครับ ต่อไปนะครับเรา pan มาทางด้านขวานะครับลำโพงก็จะออกไปทางด้านขวานะครับ เสียงจะออกไปทางด้านขวานะครับ อันนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ในกรณีที่เราเอาไปใช้กับเครื่องดนตรีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดหรือว่าคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ไป pan เอานะครับประยุกต์ตามการใช้งานของเรานะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ fader นะครับสไลด์ fader ไม่มีนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบลูกบิดนะครับ ก็จะให้สีนะครับเป็นสีขาวดำนะครับ สีขาวดำตรงด้านล่างสุดนะครับ ก็จะมีตำแหน่งที่บ่ายสามนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ ดี บี นะครับขึ้นไว้ที่ตำแหน่งบ่ายสามนะครับ อย่าขึ้นสุดนะครับ ถ้าขึ้นสุดเป็นบวกสิบ ดี บี นะครับ ไม่ใช่นะครับ ขึ้นแค่บ่ายสามนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของอ่าฟังก์ชันที่เป็น ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้เขาจะสกรีนว่า ยู เอส บี to พี ซี ก็แสดงว่า ยู เอส บี นี้สามารถเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับในที่นี้นะผมก็ไม่ได้สาธิตให้ดูนะครับ แล้วผมไม่ มันไม่มีสาย ยู เอส บี แถมมาให้นะ ผมก็เลยไม่ได้ทำการทดสอบให้ดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปลี่ยนโหมดนะครับ เป็นโหมด YouTube ไอโหมดบลูทูธนะครับ แล้วก็โหมด ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนเล่นได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์ของไฟ phantom สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ในกรณีที่เราใช้ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ฟังก์ชันคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของเอฟเฟกนะครับ ตำแหน่งเอฟเฟกนะครับ ตรงสไลด์นะครับ ตรงช่องสไลด์นะฮะ ตรงช่องสไลด์นะครับ เขาให้ มีลูกศรแนะนำไว้นะครับ อยู่ที่ตำแหน่งบ่ายโมงนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาที่ตำแหน่งบ่ายโมงนะครับ ตรงนี้ ท่านผู้ชมน่าจะเห็นอยู่เนาะ ตรงนี้นะลูกศรสามเหลี่ยมนะครับ ลองกดขยายหน้าจอดูนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตรง Effect Send นะครับ ตรงนี้ก็ ตอนนี้ผมขึ้นไว้อยู่ที่ประมาณ สิบ สิบโมงเช้านะ สิบนาฬิกานะ แล้วก็ตรง slide fader master ของ Effect นะครับ ผมจะขึ้นไปที่ตำแหน่งบ่ายสามนะครับ ก็คือตำแหน่ง ศูนย์ ดี บี นะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกของเบอร์หนึ่งนะครับ ตรงนี้คือหางเสียงมันเนาะ ตรงนี้ตรงสีดำๆนี้ก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนโปรแกรมนะครับ เปลี่ยนแล้วก็กดนะครับ เอาสูโล โลฮอสองฮอสองฮอสอง อาจจะขึ้นไว้เที่ยงก็ได้นะครับ แล้วก็ Effect Send นะครับ ก็ขึ้นขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ โหลสอบ ฮีฮีฮอสองฮอสอง เบอร์สาม เบอร์สามก็จะเป็น room หนึ่งนะครับ เบอร์สามก็จะเป็น room หนึ่งนะครับ เบอร์สี่ก็จะเป็น เบอร์สี่เบอร์สี่ก็จะเป็น room สองนะครับ room สอง เบอร์ห้าก็จะเป็นอ่า reverb บวก delay อันนี้มันก็จะเสียงคล้ายๆกับ Echo เนาะ ถือว่ายังไม่โอเคนะ ถ้าเป็นแนะนำก็จะเป็นเบอร์สี่เบอร์สี่ เบอร์สี่ทดสอบ ฮิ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 ฮ่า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  แล้วแต่เอาไปเอาไปเลือกใช้นะครับ เบอร์เบอร์สองก็น่าจะโอเคเหมือนกันนะครับ เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สี่น่าจะโอเคอยู่นะครับ ในส่วนของเบอร์ห้ายังยังเสียงเหมือนยังเสียงเหมือน Echo นะครับ เบอร์สองก็ให้เสียงแบบเป็นฮอใหญ่ๆเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เสียงเอฟเฟกต์คร่าวๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า ถ้าไปเทียบกับ Alto แซด เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสองสอง เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ตรงนั้นก็ยังไปเทียบไม่ได้นะครับ เอฟเฟกต์ของ Alto ทำได้ดีกว่านะครับทำได้ดีกว่านะครับ ในส่วนของเรื่องราคานะครับของ เจ้า Microtech เอ็ม ที หก เอส นี้นะครับ ก็ ราคาถูกกว่านะครับ ราคาถูกกว่านะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์ก็ต้องมีข้อจำกัดนะครับทำได้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ เสียงไม่ใสเท่ากับของ Alto นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นที่ติเล็กๆน้อยๆนะครับ นอกนั้นถ้าไม่ยึดติดกับเรื่องของเอฟเฟกต์ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ ร้องเพลงในบ้านได้นะครับ มีฟังก์ชันบลูทูธให้นะครับ มีฟังก์ชันบลูทูธให้ สามารถร้องเพลงร้องคาราโอเกะได้สบายๆเลยนะครับ เอฟเฟกต์อ่า ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเอฟเฟกต์อ่าหลังๆนะครับ ก็จะเป็นเบอร์หก เบอร์หกถึงเบอร์สิบสามก็จะเป็น delay นะครับ delay ก็ ผมจะสาธิตให้ดูแล้วกัน ฮัลโหล อ่าเดี๋ยวขึ้นโซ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  อันนี้ก็จะเป็นเบอร์สิบสามนะเบอร์สิบสี่
อันนี้ก็จะเป็นเบอร์สิบสามนะ
เบอร์สิบสี่
เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่
เขาจะเรียกว่า delay แบบปิงปอง
เขาจะเรียกว่า delay แบบ
ผมก็ไม่รู้ว่าเอาไปใช้งานแบบไหนนะ delay แบบปิงปองเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อ่าเอาเป็นว่าไม่ค่อยได้ใช้ก็แล้วกันนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับ ส่วนมากผมจะใช้แค่ reverb กับ delay นะครับ รวมกันนะครับ หรือไม่ก็ reverb อย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าฟังก์ชันฟังก์ชันคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็ ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีนะ วัสดุก็ดีไซน์ออกมาได้ดีนะครับ ในส่วนของปุ่มก็ ยัง ก็ถ้าเทียบกับ Auto แซด เอ็ม เอ็กซ์ ก็วัสดุก็ยังห่างกันอยู่นิดนึงนะครับ ห่างกันนิดนึงนะครับ อันนี้volume ก็จะเป็นยังหลวมๆอยู่นะครับ แต่ก็ว่าก็ถือว่ายัง ไม่ถึงกับหลวมมากนะครับ ถือว่ายังแน่นอยู่นะครับ ยังแน่นอยู่ ใช้งานก็ ต้อง ระวังเรื่องฝุ่นเรื่องน้ำก็แล้วกันนะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ฝากไว้ให้ท่านผู้ชมไว้พิจารณาด้วยนะครับสำหรับเจ้า Microtech เอ็ม ที หก เอส นะครับมิกเซอร์เล็กๆนะครับคุณภาพดีนะครับ ฟังก์ชันครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB หรือว่า Bluetooth นะครับ เล่นได้นะครับ ร้องเพลงได้นะครับ ในครัวเรือนในบ้านนะครับ ฝากไว้พิจารณาอีกตัวหนึ่งครับ หรือถ้าใครมีงบน้อยนะครับ ก็สามารถไปซื้อ เลือกซื้อเจ้ารุ่นนี้ได้นะครับ เอ็ม ที สี่ เอส นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครต้องการคุณภาพที่ เพิ่มขึ้นอีกนะครับ สไลด์เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็ แนะนำเป็น เอ็ม ที แปด เอส นะครับ แปด เอส นะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้พิจารณาคุณด้วยครับ เดี๋ยวมีสินค้าอะไรดีๆเข้ามาใหม่ เดี๋ยวผมจะนำมารีวิวให้ ท่านผู้ชมได้รับชมอีกเช่นเคยนะครับ ฝากกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ